วิธีช่วยลูกจากภาวะช็อก ตกใจ กลัว 1. เบี่ยงเบนความคิด ชวนลูกเล่นหรือทำกิจกรรมที่สนุกสนาน เพื่อสร้างความสุขและแสดงอารมณ์ผ่านกิจกรรมนั้นๆ 2. ให้ความช่วยเหลือ ประคับประคองจิตใจ ให้เขาเล่าเรื่องตามความต้องการของเขา รวมถึงเรื่องของความสูญเสียก็ได้ 3. ไม่ถามซ้ำๆในเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะหากเด็กมีจิตใจค่อนข้างอ่อนไหว จะยิ่งเกิดเป็นแผลในใจที่ลึกมากขึ้น 4. ไม่ปิดกั้นความรู้สึก ถ้าเด็กอยากพูด ผู้ใหญ่ควรฟัง พร้อมเข้าหาเด็กด้วยท่าทีที่พร้อมเข้าใจ เด็กจะผ่อนคลาย รู้สึกว่ามีคนพร้อมช่วยเขา 5. มีคนสนิทสนมคอยปลอบ หากเด็กสูญเสียพ่อแม่ ควรหาญาติพี่น้อง คุณครู หรือคนที่เด็กมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยมาช่วยปลอบ เด็กจะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น 6. ฝึกผ่อนคลาย ในเด็กโตอาจสอนเรื่องการผ่อนคลาย เช่น ฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ฝึกการหายใจ สิ่งสำคัญคือ พ่อแม่ต้องมองโลกด้านบวกช่วยให้ลูกมีกำลังใจ สอนให้ลูกเข้าใจอารมณ์ จะช่วยให้เด็กจัดการอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง เมื่อเด็กรู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกที่ดีต่างๆ ก็จะกลับมา